หนูน้อย6 ขวบคนนี้อาเจียนและหมดสติไปหลังจากทานไข่คนมะเขือเทศที่คุณยายทำให้ครับ ผู้ร้ายในกรณีนี้ไม่ไข่คนก็มะเขือเทศแหละครับ ลองเดากันสิครับว่าเป็นจากสาเหตุอะไร ไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอซักประวัติก็ทราบว่าคุณยายก็ทำไข่คนมะเขือเทศให้หนูน้อยกินเป็นปกติเพราะว่าเป็นเมนูโปรดของเด็กน้อยพอคุณหมอซักประวัติก็ทราบว่าไข่น่ะสดและสุกแน่ครับแต่ปัญหาอยู่ที่มะเขือเทศไม่สุกครับมะเขือเทศไม่สุกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมะเขือเทศปรุงร้อนไม่ดีนะแต่หมายถึงมะเขือเทศที่ยังเขียวๆอยู่เพราะมะเขือเทศที่ยังเขียวอยู่จะมีสารอัลคาลอยด์ที่ชื่อโซลานีนอยู่มากครับตัวโซลานีนเนี่ยจะทนความร้อนได้ดีออกฤทธิ์ระคายเคืองทางเดินอาหารทำให้มีอาการคลื่นไส้และหายใจลำบากได้ครับถ้าทานปริมาณมากกว่า 400 กรัมนี้เสียชีวิตได้เลยนะครับมันยังมีอาหารอีกชนิดหนึ่งครับที่มีสารโซลานีนแถมเรายังคุ้นเคยกับมันมากกว่ามะเขือเทศสีเขียวซะอีกนั่นคือมันฝรั่งครับคุณเคยได้ยินไหมครับว่ามันฝรั่งถ้างอกแล้วห้ามกินเด็ดขาดนั่นเป็นเพราะว่ามันฝรั่งบางลูกที่มีเปลือกสีเขียวๆหรือมันฝรั่งในส่วนที่มันงอกจะมีสารโซลานีนอยู่เยอะห้ามกินเด็ดขาดนะครับอันตรายมากๆ